หมอขอเล่า สวัสดีครับ หมอขอเล่า by เม็ดยูมอโรคไข้หวัดมะเขือเทศ หลายๆ คนสงสัยว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก เคลียร์ให้ชัดไข้หวัดมะเขือเทศ อาจารย์ครับ ไข้หวัดมะเขือเทศคืออะไร และเกิดจากอะไรครับ
ครับ จริงๆ ไข้หวัดมะเขือเทศไม่ใช่โรคใหม่นะครับ สาเหตุที่เรียกว่าไข้หวัดมะเขือเทศเนี่ยเพราะว่าโรคนี้เนี่ยไปเกิดที่อินเดียทางตอนใต้ ลักษณะของโรคเนี่ยนะครับมันเป็นผื่นแดง แล้วก็เกิดเป็นตุ่มน้ำใสเหมือนผิวมะเขือเทศโดยเฉพาะที่มือที่เท้า
โรคนี้พบได้มากในกลุ่มใดครับ
โรคนี้ส่วนใหญ่จะพบในเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 5 ปี ในระยะหลังเด็กที่เกิน 5 ปีหรือผู้ใหญ่ก็อาจจะพบได้บ้างครับ
ข้อสังเกตของไข้หวัดมะเขือเทศเป็นอย่างไรครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับไข้หวัดมะเขือเทศเนี่ยไม่ได้แตกต่างเลยกับโรคมือเท้าปาก ลักษณะของโรคเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นตุ่มน้ำที่ฝ่ามือฝ่าเท้า แล้วก็ในปากนะครับ บางคนอาจจะขึ้นที่ข้อเข่า ข้อศอก ลำตัวหรือแม้กระทั่งที่ก้น แล้วก็บางตุ่มน้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นตุ่มใส เชื้อที่เกิดโรคนี้เนี่ยนะครับก็คือเชื้อเอนเทโรไวรัสในกลุ่มของคอกซากิ A6 16 แล้วก็เอนเทโรไวรัส A ตัวที่ 71 โรคที่ทำให้เกิดอาการทางผิวหนัง ที่เป็นตุ่มน้ำใส แล้วก็ผื่นแดงขึ้นมากๆ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากคอกซากิ A6 ครับ
โรคนี้พบในไทยหรือยังครับ
ถ้าพูดถึงมือเท้าปากผมคิดว่าคนไทยทุกคนนะครับหรือหมอไทยทุกคนเนี่ยนะครับรู้จักโรคนี้ดีครับ
วิธีการรักษาและการป้องกันครับ
ส่วนใหญ่แล้วอาการไม่รุนแรง จะหายได้เองนะครับโดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ 3-7 วันเท่านั้นเองก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ ไม่มียารักษาจำเพาะ ยกเว้นมือเท้าปากที่เกิดจากเชื้อเอนเทโรไวรัส A71 แต่แน่นอนโรคนี้ผื่นที่ขึ้นที่มือที่เท้าจะขึ้นไม่มาก อาจจะมีอาการแทรกซ้อนทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือสมองอักเสบในรายพวกนี้ต้องให้อิมมูโนโกลบูลินเข้าหลอดเลือดครับ
สิ่งที่อยากฝากถึงประชาชนครับ
ไม่ต้องตระหนกเลยนะครับว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่ นะครับ โรคนี้ก็คือมือเท้าปาก พบอยู่แล้วครับในบ้านเรา สิ่งที่สำคัญก็คือเรามาช่วยกันป้องกันเด็กเล็กของเราไม่ให้ป่วยเป็นโรคมือเท้าปาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการล้างมือ การล้างมือจะต้องใช้สบู่ ใช้น้ำแล้วก็ใช้ระยะเวลาให้นาน เพียงพอสมควรนะครับในการที่จะชะล้างออกไป เด็กจะต้องไม่ใช้สิ่งของร่วมกันโดยเฉพาะเด็กนักเรียนอนุบาลนะครับหรือเด็กประถมก็ตามแต่ ใครก็ตามที่ป่วยไม่ควรจะไปโรงเรียน ควรจะหยุดอยู่บ้านครับ